โจรฝอยขัดหม้อ
ฮะ
โจรฝอยขัดหม้อ
<laughs> เมื่อวานมีมอเตอร์ไซค์ขับขึ้นเขาใหญ่เอาฝอยขัดหม้อไปยัดไว้ในท่อเสียงจะได้เบา
ค่ะ ค่ะ อันนี้ฝอยขัดหม้อมันฮิตเหรอช่วงเนี้ย
ไม่รู้ของคุณอะไรอ่ะเกี่ยวกับอะไรยัดท่ออีกไหม
คือ ไม่ไปยัดอยู่ในอาหาร
ฮะ
เป็นข้ออ้างว่าไปกินอาหารร้านคุณแล้วไปเจอฝอยขัดหม้ออยู่ในอาหารคุณต้องรับผิดชอบนะจ่ายค่าเสียหายตั้งหลายพันแน่
เหรอ
และตอนแรกทางร้านเขาก็กังวลว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าตรวจสอบไปตรวจสอบมาเป็นมิจฉาชีพฝอยขัดหม้อ
เดี๋ยว
อ้าง ค่ะ
คุณไปตั้งฉายาให้เขาแล้วว่ามิจฉาชีพฝอยขัดหม้อ
ใช่ ใช่ค่ะ
เกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะเขาจะเอาฝอยขัดหม้อมาเป็นข้ออ้างตลอดเลยพฤติกรรมเดิมๆทำมาแล้วหลายร้าน
จอมโจรฝอยขัดหม้อ
ถูกต้อง
เชิญพบเลยไหม
ไปดูเลยค่ะ
ครับผม เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะเพจอีซ้อขยี้ข่าว3ออกมาโพสต์เตือนภัย
ฮะ
มิจฉาชีพใช้กลโกงใหม่ใช้ฝอยขัดหม้อ
ครับ
คือเขาส่งภาพไปขู่ร้านโจ๊กแถวแถวมหาชัยว่าเนี่ยเห็นไหมฝอยขัดหม้ออยู่ในโจ๊ก
อ๋อเอาครีมหนีบไว้นะ
คุณต้องรับผิดชอบ ค่ารักษาพยาบาล
อ๋อ
6,400 บาท
<laughs> เดี๋ยวก่อน
โอ้
เหรอ
6,400 ไปทำอะไรมันเกี่ยวคอเหรอหรือยังไงไม่รู้
ไม่แล้วเวลาไปโรงพยาบาลผมไม่เคยเจออย่างนี้นะ 2,300 3,200 ไม่แม้ไม่อาจจะ 6,418 บาทอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันไม่เนียนได้ไงตัวเลขคนนั้นเนี่ย
หรือว่าเขาปัดให้เป็นเลขกลมๆ
อ๋อกันเองเหรออ๋อร้านประจำเหรอ
<laughs> ปัดให้ปัดให้
อ๋อ
ถ้าไม่จ่าย
ฮะ
จะแจ้งความจะดำเนินคดีกับร้านโจ๊ก
ครับ
ร้านก็เลยบอกว่า อุ๊ยขอโทษนะงั้นขอดูใบรับรองแพทย์ได้ไหมขอดูหลักฐานหน่อยได้ไหม
เก่ง
ถ้าเป็นความผิดของทางร้านจริงๆร้านพร้อมจะรับผิดชอบ
ฉลาดฮะ
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> โถทำน้ำเสียง
เอาไหนอะใบรับรองแพทย์ไหนอะหลักฐานไม่มีอะไรเลยร้านเขาฉลาดมากถามนั่นถามนี่ถามไปถามมาโอ้โห18มงกุฎชัดๆไปหลอกหลายร้านแล้วก็เลยฝากข่าวนี้นิดนึงว่าถ้าเจอคนที่มาข่มขู่ร้านอาหารในลักษณะแบบนี้
ครับ ครับ
ให้รู้ไว้เลยว่านี่คือมิจฉาชีพนะคะคือมันเคยมีข่าวเมื่อตุลาคมปีที่แล้วพี่ก๊อฟ
ฮะฮะฮะ
ฝอยขัดหม้อเหมือนกัน จอมโจรฝอยขัดหม้ออ้างฝอยขัดหม้อเหมือนกันแต่ทางร้านเขายังไงรู้ไหม
<laughs> ครับ
ไม่ที่ร้านใช้เครื่องล้างจานจ้ะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีฝอยขัดหม้อจ้ะ กระทะที่ใช้ฝอยขัดหม้อไปขัดไม่ได้จ้ะเดี๋ยวกระทะเสียหม้อเสียเขาไม่ใช้กันแล้วฝอยขัดหม้อแบบนี้
มันเป็นรอย
ไม่มีไม่ใช้ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วกัน
หยุดทำไปเถอะ
<laughs> หยุดทำเถอะค่ะ
หยุดทำไปเถอะ
เขาจับได้แล้วว่าคุณโกหกไปอ้างแบบนี้ทุกร้านเลย
แล้วเนี่ยมันไม่เนียนเนี่ยอันที่เอาครีมคีบไว้อะแล้วมีเลือดอะ สมมุติว่าฝอยขัดหม้อเข้าปากไปเนี่ยใช่ไหม มันสีไม่จางกว่านี้เหรอนี่เหมือนไปทิ่มนิ้วแล้วเลือดมันหยดลงมา
เฮ้ยนั่นคือเลือดเหรอคะ
ใช่ไหมล่ะก็มันแดงๆขนาดนั้นอะ
อ๋อนึกว่าเป็นซอส
อะไรของเขาอะ
อ๋อโกหกไม่เนียนเลยไปเรียนมาใหม่
อ่ะไปอุทาหรณ์นะฮะทุกร้านดูไว้ต้องอย่างนี้ต้องมีสติ
ค่ะ ค่ะ ใช่ๆต้องถามไถ่ก่อน
ต้องสู้ ต้องสู้กลับ
เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมาหลากหลายรูปแบบมันปรับเปลี่ยนไปเรื่อยอะ